แค่รักเธอยังไม่กล้า แอบรักเธอยังต้องกลัว
มานี่เลย
โอ๊ยคุณมน โอ๊ย ปีเจ็บคุณมนคะ
เจ็บเหรอ ไม่ต้องมาสำออยหรอกนะ ยอมรับมาดีกว่าเธอเป็นคนทำใช่ไหม
ปีบอกคุณมนไปหมดแล้วปีไม่มีอะไรจะบอกแล้ว ปล่อยปีเถอะค่ะ
ปล่อยอย่างนั้นเหรอ เธอคิดไปทำกับแม่ฉันถึงขนาดนั้น แล้วให้ฉันปล่อยเธอไปง่ายๆงั้นเหรอ สารภาพมาดีกว่า เธอใช้ให้ป้าอาจไปซื้ออะไรมา
ปีให้ป้าอาจไปซื้อซอสไก่งวง คุณมนถามปีกี่ครั้ง ปีก็จะตอบอย่างนี้ เพราะมันคือความจริงค่ะ
ปากแข็งแล้วนะ ว่าไง จะบอกได้หรือยัง เธอเป็นคนทำ ใช่ไหม เธอให้ป้าอาจ ไปซื้ออะไรมา พูด
เรา
ฉันบอกให้พูดไง
ปีบอกคุณมนไปแล้ว
คุณมน
ป้าอาจมาก็ดีแล้ว มานี่เลยครับ ไหนป้าลองบอกผมหน่อยสิว่า ยายปีเนี่ย ให้ป้าอาจไปซื้ออะไรมา
เออ เออ
ไม่ต้องต้องออกอะไรทั้งนั้นแหละครับพูดความจริงมาเลย
อะไรนะ อะไรใส่ใส่ชายชาย ไก่อ๋อ ซอสไก่งวงค่ะซอสไก่งวงค่ะ นี่ไงเจ้าค่ะ ซอสไก่งวงค่ะ
นี่มันซอสไก่งวงจริงๆนั่นเหรอ ก็ได้ ครั้งนี้ ถือว่าเธอรอดไปได้ แต่จำไว้นะว่าจากนี้ไป ฉัน จะคอยจับตาดูเธอทุกฝีก้าว จำเอาไว้
คุณปี คุณปีไม่ต้องร้องไห้นะคะคนดี ไม่ต้องเสียใจค่ะ ไม่ต้องเสียใจนะคะ เงียบค่ะเงียบเงียบค่ะ
คุณแม่คะ ถ้าวิฆ่ามันได้สักเดี๋ยวนี้วิก็คงจะเด็ดหัวมันออกมาแล้วแหละ
ตายแล้วลูกวิทำไมพูดอย่างนั้นล่ะลูก
คุณแม่ นางปีอ่ะมันทำเป็นหงิมหงิมแต่ความจริงอ่ะมันเป็นเสือซ่อนเล็บนะคะ คุณแม่ต้องเรียกตัวมันกลับเชียงใหม่เดี๋ยวนี้เลยนะคะปล่อยมันไว้ที่นี่ไม่ได้แล้วอ่ะ
แม่จะทำอย่างนั้นได้ยังไงล่ะก็ลูกวิบอกแม่เองไม่ใช่เหรอว่าคุณป้าหญิงไม่ยอมให้มันกลับมาน่ะ แล้วถ้าขืนแม่ดึงตัวมันกลับมาแม่ไม่ต้องไปทะเลาะกับคุณป้าหญิงแทนลูกเหรอแล้วมันก็จะเป็นผลเสียมากกว่าผลดีนะลูก
ทำอะไรก็ไม่ได้สักอย่างเลยเหรอ ออกวิจะแตกตายอยู่แล้วนะคะคุณแม่
นี่ลูกวิ อย่าวู่วามนักได้ไหมฮะ
คือไม่ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมอ่ะ มีหวังนางปรีได้ฉกคุณมนไปกินแน่ คุณแม่ คุณแม่ต้องหาวิธีช่วยวิคิดให้ได้นะคะว่าจะจัดการมันยังไงปล่อยมันไว้ไม่ได้อะวิไม่ยอมอะ
น้อยๆหน่อยได้ไหมลูกนี่ถ้าแม่รู้นะแม่ก็บอกไปแล้วสิ
ไม่ได้เรื่องอะไรสักอย่างเลยอะ คุณแม่ วิไม่รบกวนคุณแม่อีกแล้ว วิจะหาวิธีจัดการของวิเองแค่นี้นะ
ขา
อ๋อดี
คุณหญิง
ไม่ต้อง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 อุ้ยอยู่เฉยๆเถอะ นี่และคราวเนี้ย เลิกเรียกฉันว่าคุณหญิงสักทีเพราะยังไงเนี่ยเธอก็เหมือนลูกหลานฉันคนหนึ่งอยู่แล้ว
แต่ว่า
น่าแม่ปีก็อย่าไปขัดใจคุณหญิงเขาเลย
ค่ะ คุณป้า
ไปนั่งตรงนี้ไหม ระวังนะ ระวังระวังระวัง เจ็บมากไหมล่ะ
ปีทนได้ค่ะ
<laughs> คงจะชินสินะ ปีเอ้ยปี ถึงแม้ว่าป้าจะไม่ได้อยู่จวนผู้ว่า แต่ป้าก็พอจะนึกออกนะ ว่า10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย หนูเนี่ย โดนแม่วิสับโขกมายังไงบ้าง นี่ แม่วิเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเจ้านายก็จริง แต่ถ้าหากว่ามากดขี่ข่มเหงรังแกกันขนาดนี้มันก็มากเกินไป แล้วทำไมล่ะ ทำไมเราไม่รู้จักลุกขึ้นมาสู้เขาบ้างฮะ
ก่อนที่คุณยายปีจะเสีย คุณยายสอนปีเสมอ ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเกิดมาเป็นมนุษย์ คือการกตัญญูรู้คุณคนค่ะ ทุกคนในบ้านหิรัญวัฒน์ล้วนมีพระคุณล้นหัวปี ปีมีหน้าที่สนองพระคุณคุณวิ ไม่ว่าคุณวิเธอจะทำยังไง ปีมิบังอาจตอบโต้หรอกค่ะ
เอ้ย ถ้าแม่ปียังอยู่ที่มหาทเวศนี้ต่อไปฉันว่าคงไม่พ้นต้องเจอเรื่องเดือดร้อนอีกแน่ๆเลย
ไม่เป็นไรหรอกพี่เจียน ต่อจากนี้ไปนะฉันนี่แหละจะเป็นคนดูแลปีเอง
โอ้ยตะมนน่ะหลงแม่วิยดายังกับอะไรดีเธอจะไปทำอะไรได้หยิกเล็บก็เจ็บเนื้อเปล่าๆ
ตะมนนะตะมนทำไมมันถึงได้หน้ามืดตามัวขนาดนี้นะ เจ้าประคุณฉันขอให้มีอะไรสักอย่างหนึ่งมาทำให้ตะมนเนี่ยได้ตาสว่าง เห็นท่าแท้ของแม่วิยดาเนี่ยสักทีหนึ่ง เจ็บใจนะ
แค่รักเธอยังไม่กล้า แอบรักเธอยังต้อง